คณะกรรมาธิการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมวุฒิสภานะครับก็เดินทางไปรับฟังข้อมูล และก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลในเขตส่งเสริมอุตสาหกรรม และนวัตกรรม EECD ที่จังหวัดชลบุรีครับ ทางด้านของคุณทิติลักษณ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับร่วมต้อนรับคณะกรรมาธิการเทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร การโทรคมนาคมวุฒิสภาครับร่วมรับฟังข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการพัฒนาโครงสร้าง พื้นฐานด้านดิจิทัลในเขตส่งเสริมอุตสาหกรรม และนวัตกรรม EECD นำโดยพลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์ประธานคณะกรรมาธิการ นายจเด็ดอินสว่าง รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่ 1พลเอกสุรพงษ์สุวรรณอัดรองประธานคณะกรรมาธิการคนที่ 2 พร้อมคณะครับ ท่านไปรับทราบข้อมูลข้อเท็จจริง ผลการดำเนินงาน สภาพปัญหาการปฏิบัติงานและแนวทางการแก้ไขปัญหา การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลในเขตส่งเสริมอุตสาหกรรม และนวัตกรรม EECD โดยสถานที่แรกที่ไปเยี่ยมชมนะครับแล้วก็รับฟังความคิดเห็นสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ แล้วก็มีผู้แทนสำนักงานคณะกรรมาธิการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก บรรยายภาพรวมของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ในเขตส่งเสริมอุตสาหกรรม และนวัตกรรมดิจิทัล แล้วก็ได้ให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการดำเนินงานนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เดินทางไปที่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลครับเพื่อที่จะรับฟังข้อมูลความคืบหน้าของโครงการ แล้วก็แนวทางการลงทุนด้านของดิจิทัล ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็ยังเข้ารับฟังการบรรยาย ข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับ Data Center แล้วก็เคเบิลใต้ของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนอีกด้วยนะครับ